ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Melissa Channel นะคะ คิดถึงทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ คลิปนี้นะมาตาม request ของหลาย ๆ คนนะคะ ที่เคยขอกันเข้ามาแบบนานมากแล้วเช่นกันนะคะ ก็วันนี้เนี่ยมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ สมัยก่อนถ้าเกิดใครติดตามกันมานานนะคะ จะเห็นว่าในคลิปสอนแต่งหน้าต่างๆของเมย์เนี่ย ตาของเมย์นะคะ จะไม่เท่ากันค่ะทุกคน เป็นตาสองชั้นหลบในนะคะ ข้างหนึ่งเล็กหางตาตก ข้างหนึ่งเห็นชั้นนิดๆนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ
ใครที่แบบว่ามีปัญหาตาสองข้างไม่เท่ากันหรือว่าชั้นตาแบบว่ามันแบบไม่ขึ้นเป็นตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองติดดูก็ได้ก็ตาก็จะเท่ากันนะคะหรือ
ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการแต่งหน้าของเราในทุกๆวันนะคะ ก็คือการติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนั่นเองค่ะทุกคน ยี่ห้อไหนที่ใครบอกว่าดีนะคะ ติดแล้วติดทนชั้นตาใหญ่แต่งตาสวยเมย์สรรหามาลองหมดค่ะทุกคนเพื่อให้เราแต่งหน้าได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็เจอที่แบบว่าดีบ้างไม่ดีบ้าง บางทีระหว่างวันอะไรเงี้ยสติกเกอร์มันก็หลุดออกมาแล้วทำให้แบบตาที่เราอุตส่าห์แบบแต่งมาตั้งนานนะทุกคนก็คือแบบไม่สวยเลยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานมากๆนะแล้วก็ด้วยความที่เมย์เป็น beauty blogger เนาะเราจะต้องแบบเออแต่งตาแต่งหน้าอะไรเงี้ยสวอชสีเครื่องสำอาง คือต้องการความที่แบบแต่งได้เต็มที่หลากหลายลุคมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์กับงานที่แบบเออลูกค้า request เข้ามาอะไรเงี้ยนะคะ จนสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจว่าแบบ เฮ้ยทำตาสองชั้นดีกว่านะคะ เพื่อที่จะเออเราสนุกกับการแต่งหน้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำงานได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากทุกคนเพราะว่าเราอ่ะไม่เคยมีตาสองชั้นมาก่อน ทีนี้เนี่ยเราสามารถแต่งหน้าแบบแต่งตาเบาๆได้แล้วนะคะ ก็จะมีความว่างง งงว่าฉันจะแต่งตายังไงดีให้มันเข้ากับหน้าฉันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่ว่าคนที่เออทำตาสองชั้นอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยไม่เคยมีตาโต ไม่เคยมีตาสองชั้นมาก่อน จะแต่งหน้ายังไงดีให้มันดูแบบไม่โป๊ะให้หน้าเราไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากให้ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเราที่แบบว่าดูสวยขึ้นดูละมุนขึ้นดูตาหวานขึ้นนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์นะคะ เทคนิคการแต่งตาสำหรับแบบว่าเออคนที่เพิ่งทำตาสองชั้นมาใหม่ ๆ เลยนะคะ ตอนนี้นะคะหน้าเมย์ก็แต่งทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะ โดยที่เว้นตาไว้เดี๋ยวจะมาแต่งไปพร้อม ๆ กับทุกคนนะคะ ในช่วงที่แบบว่าเราเพิ่งแต่งตาได้เนาะหลังจากสามวีคเนี่ย ก็แนะนำว่าให้แต่งเบาๆนะคะ คืออย่าไปใช้อะไรที่มันแบบว่าติดทนล้างยากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงที่ตาเยอะเราจะต้องทำความสะอาดเครื่องสำอางเยอะด้วย และการที่เราจะต้องถูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูเยอะใช้สำลีใช้แบบ cleansing รีมูเวอร์ อะไรเงี้ยมันจะทำให้แผลของเราเนี่ยระคายเคืองได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าแต่งเบาๆเน้นลุคที่แบบเออดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยเบาๆพอนะคะเน้นสร้างเงาให้กับเบ้าตาแค่นั้นคือแบบว่าไม่เอา smoky eye จัดหนักจัดเต็มนะคะเพราะว่ายังไม่ชินกับหน้าตัวเองเดี๋ยวจะออกมาแล้วแบบว่าตกใจนะคะเอาแบบ soft ๆให้เริ่มแบบชินกับตาตัวเองก่อนนะคะซึ่งก็จะเป็นแบบโทนสีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลือกตามที่ชอบได้นะคะอย่างของเมย์จะเป็นแบบโทนน้ำตาลส้มนูดๆอะไรโทนโทนนี้นะคะอ่ะก็เป็นเนื้อฝุ่นนะคะถ้าเกิดเนื้อครีมเดี๋ยวจะล้างยากเอาเนื้อฝุ่นก็พอเนาะอันนี้ก็ตาแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็เมย์จะไม่ลง primer หรือว่าไม่ลงรองพื้นอะไรที่ตามากเพราะว่าไม่อยากให้เนื้อครีมมันไปอุดตันที่ซอกแผลอะไรเงี้ยก็จะใช้แบบสีเบาๆพอนะคะเมย์จะเลือกเป็นสีนี้นะคะคือแบบเป็นน้ำตาลที่มันเข้มกว่าสีผิวเรานิดหน่อยนะคะ เอามาลงที่เปลือกตาแล้วมันก็จะช่วยแบบว่ากลบรอยแผลที่มันยังแบบเออยังไม่เนียนอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะเป็นเหมือนรองพื้นให้ตาเบาๆนะคะ ก็ทาไปเบาๆใช้แปรงนะคะมันก็จะช่วยให้แบบว่าเราไม่ลงมือหนักมากเกินไปถ้าเกิดใช้นิ้วอะไรเงี้ยบางคนกะน้ำหนักไม่ถูกมันอาจจะถูตาแรงไปหน่อยนะคะ อ่าเห็นไหมทุกคนว่ามันเป็นแค่สีน้ำตาลที่แบบเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่ามันทำให้ตาเราดูแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นมากกว่าข้างนี้นะคะแล้วก็อาจจะใช้วิธีการแตะสีมาแล้วก็ ค่อยๆ แทบๆเอาก็ได้นะคะแบบไม่ต้องถูเนาะ มันจะได้ไม่ กระทบกระเทือนกับ แผลมากนะคะ เนี่ยค่อยๆกดๆไปสีก็ติดนะคะเมย์จะระบายเป็นแบบครึ่งวงกลมตามเบ้าตาแบบนี้นะคะ ทำให้แบบเบ้าตาของเราดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็เกลี่ยขอบให้มันฟุ้งๆหน่อย นี่ดูมีอะไรขึ้นมาทันทีแต่ว่ายังดูมีความธรรมะอยู่นะคะธรรมชาติแล้วก็เอาสีเดิมนะคะ นี่ ลงที่ขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ ให้มันเป็นแบบเงาเงา เอาแค่แบบช่วง ครึ่งตาหลังก็พอ อ่ะนี่นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากลงสีเดียวอะไรเงี้ยไม่ว่าโอเคสีเดียวคือได้เลยแต่ว่าอ่ะด้วยความที่แบบตื่นเต้นมีตาสองชั้นจ้าขอลงอีกสีหนึ่งอาจจะแบบมี shimmer นิดๆนะคะที่กลางเปลือกตานิดนึงเพื่อให้ตาของเราดูแบบมีประกายแวววาวดูสดใสน่ารักดูตาหวานนะคะอ่ะนี่นะคะเมย์จะเลือกสีแบบ shimmer นิดๆนะคะประมาณเนี้ย อะไรอย่างนี้เบาๆนะคะมาแตะตรงกลางเปลือกตานิดหน่อยนะคะเพื่อให้ตามันดูแบบ วิ้งวิ้งน่ารัก อ่ะเนี่ยทุกคนเห็นปะ นิดเดียวเองนะคะ ก็จะตาดูแบบว่าสดใสขึ้นมามากกว่าข้างนี้อีกนิดนึงนะคะ อันนี้มันจะเป็น shimmer แบบละเอียดไม่ได้เป็น glitter เม็ดๆนะคะทุกคนไม่แนะนำให้ใช้ glitter ที่เป็นเม็ดๆหยาบๆนะเพราะว่ามันอาจจะแบบระคายเคืองกับผิวเราได้นะคะ อันนี้มันแบบเป็นเนื้อละเอียดมันใช้ได้อะแบบนี้แล้วก็ตรง ตาด้านล่างตรงนี้นิดนึงนะคะเห็นไหมทุกคนมันดูแบบตาหวานสดใส ดูแบบ soft ใสอะ อืมใช้สีนี้นะคะสีเข้มขึ้นมาหน่อยกับแปรงแบบหัวตัดแบบนี้ เอามาแบบ เน้น ขอบตานะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะคือลุคเนี้ยมันจะไม่ใช้ อายไลเนอร์สีดำนะคะเพราะว่าเราเพิ่งทำตาสองชั้นมาตามันมีความแบบกลมโตแล้วก็ดูหน้าเราดูคมขึ้นแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใช้อายไลเนอร์สีดำมาเขียนหนาๆคมๆเลยอะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูโดดเด่นดูคมเกินไปเราอาจจะยังไม่ชินกับหน้าเราก็ให้ใช้แบบอายไลเนอร์สีน้ำตาลหรือว่าอายแชโดว์สีน้ำตาลแบบนี้มาเขียนขอบตาเอานะคะทุกคนมันจะทำให้ตาเราดูคมแต่ว่ายังดูละมุนอะดู soft ดูกลมกลืนดูไม่ ชัดจนเกินไปแต่ตาก็ยังดูคมสวยนะคะ เนี่ยค่ะใช้แป้งหัวตัดเลย เห็นปะเนี่ยไม่ลงแค่ตรงขอบขอบตาตรงนี้เองแต่ตามันจะดูแบบ คมชัดขึ้นกว่าข้างนี้นะคะพยายามเขียนให้ชิดโคนขนตามากที่สุดมันก็จะทำให้เออเหมือนว่าเรามีขนตาที่หนาขึ้นด้วยนะคะง่ายมากทุกคนใครที่เขียนอายไลเนอร์ไม่เก่งก็ สามารถทำวิธีนี้ได้นะคะ เห็นไหม มันจะดูเหมือนเรามีขอบตาที่คมขึ้นแต่ว่า ก็ดูไม่ดุหน้าไม่ดุนะคะดู soft ใสขั้นตอนนี้นะคะใครอยากวิงหางตานิดนึงก็ได้นะคะทำให้ตาดูแบบ เฉี่ยวขึ้น โตขึ้นด้วยนี่นะคะไม่วิงออกมาอีกนิดนึงตาก็จะดูยาวขึ้นเรียบร้อยนะคะสำหรับการลงอายแชโดว์ที่แบบง่ายมากนะคะขั้นแรกเลยทาสีหนึ่งสีน้ำตาลอ่อนๆทั่วๆฟุ้งๆแล้วก็ทาสี glitter shimmer สว่างตรงกลางตาแล้วก็เอาสีน้ำตาลเข้มมาทำเป็นอายไลเนอร์แค่นี้ค่ะจบปิ๊งนะคะต่อมาใช้ที่ดัดขนตานะคะขั้นตอนการดัดขนตาก็ดัดระวังระวังนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่โดนตาเรานะ แล้วก็ดัดให้ขนตางอนนะคะหลังจากที่ดัดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาปัดมัสคาร่ากันนะคะแนะนำว่ามัสคาร่านะคะใช้แบบที่ไม่กันน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดใช้กันน้ำเนี่ยมันจะล้างออกยากค่ะทุกคนทำให้เราต้องถูตาเยอะแล้วมันจะทำให้แผลของเราเนี่ยระคายเคืองได้ก็ใช้แบบที่ไม่ต้อง waterproof นะคะที่แบบล้างออกได้ด้วยน้ำเนาะยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะปัดขนตาให้มันแบบยาว งอนเด้งนะคะเมย์จะชอบเลือกมาสคาร่าที่ปัดแล้วขนตามันดูเรียงเส้นนะคะมันจะทำให้ ตาเราดูหวานอะ ดู soft อ่ะประมาณนี้นะคะอันนี้คือข้างที่ปัดแล้วเห็นไหมตามันก็จะดู กลมโตมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างด้วยนะคะปัดด้วยจะได้ตาดูแบบว่า วิ้งแบบตาโตเหมือนตุ๊กตานะคะ นี่นะคะก็สำหรับตาที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแค่แบบอายแชโดว์สีเบาๆแล้วก็มาสคาร่าแบบไม่ต้องกันน้ำนะคะส่วนของหน้าปากอะไรเงี้ยก็เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะใครอยากแซบตรงไหนก็ไปเล่นที่แก้มปากได้แต่ว่าตาขอสอบๆไว้ก่อนนะคะก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยค่ะสำหรับคนที่เพิ่งทำตาสองชั้นมาใหม่นะคะ
นอกจากลุคแต่งตาในวันนี้นะคะ ก็ยังมีลุคหลังทำตาแรกๆนะคะ ที่เมย์เคยสอนแต่งหน้าเบาๆเอาไว้นะคะ ตามใหม่ดาวิกาค่ะ หลังจากที่เมย์ทำตาสองชั้นช่วงแรกๆนะคะ จะรู้สึกว่าแนวขอบตาเนี่ยชัดขึ้นค่ะทำให้เปลือกตาดูเหมือนว่าเห็นขอบตาขาวๆด้านในชัดขึ้นนะคะ จนบางคนเนี่ยอาจจะกังวลว่ามันดูตาปลิ้นหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เกิดจากอาการที่บวมยังหลงเหลืออยู่นะคะ เพราะชั้นตายังไม่เข้าที่สนิทค่ะโดยเฉพาะคนที่เคยสักขอบตามานะคะ จะเห็นเป็นรอยสักดำแล้วก็ขอบตาขาว อาการเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็จะหายได้เองนะคะ ซึ่งหลังผ่าตัดประมาณ สี่ถึงหก เดือนเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ เราสามารถใช้เทคนิคเขียน Inner Eye เขียนขอบตาขาวด้านในแบบนี้ได้นะคะ ก็จะทำให้ตาดูกลมกลืนเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นรูปภาพประกอบค่ะ เมื่อเขียน Inner Eye เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นได้ว่าตาเนี่ยดูสวยเป็นธรรมชาติค่ะ แต่สำหรับคนที่เคยหนังตาตกนะคะ ตรงขอบตาที่เป็นก็จะแตกต่างจากก่อนทำนะคะ เพราะยังไงแล้วแนวขาวๆตรงโคนขนตามันก็จะมีปกติอยู่แล้วค่ะ สำหรับคนที่มีตาสองชั้นหรือไม่มีหนังตาตกทับนะคะ ซึ่งตรงส่วนนั้นจะไม่ได้หายไปหลังจากชั้นตาเข้าที่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอบตาสีขาวที่ทุกคนเห็นได้เมื่อสังเกตใกล้ๆเนี่ย เป็นเรื่องปกติที่คนทั่วไปมีขอบตาสีขาวเป็นกันได้ทุกคนค่ะ ไม่ได้เกิดจากการที่ทำตาสองชั้นแล้วก็ตาปลิ้นอย่างที่กังวลใจกันนะคะ
เริ่มแรกเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะศัลยกรรมจุดไหนนะคะเราจะต้องมีข้อมูลเยอะๆค่ะศึกษาข้อมูลเยอะๆนะคะอย่างของเมย์นะคะดูรีวิวหาข้อมูลมาหลายปีมากๆก่อนที่จะตัดสินใจทำนะคะเมย์แนะนำว่าให้ดูรีวิวที่ก่อนทำอ่ะเขาจะมีตาคล้ายๆกับของเรา มีปัญหาคล้ายกับของเราอย่างของเมย์เนี้ยก็จะดูเคสที่แบบเฮ้ยตาสองข้างไม่เท่ากันตาหลบในตาตกกล้ามเนื้ออ่อนแรงตาปรืออะไรเงี้ยเราจะได้นึกภาพออกว่าเออหลังจากที่ทำแล้วเนี่ย ออกมาเป็นยังไงแล้วเราพอใจไหมและผลงานของคุณหมอคนนั้นเป็นยังไงก็คือให้เราดูเยอะๆเลยค่ะเราจะได้แบบมีความมั่นใจว่าเออทำออกมาแล้วเราจะพอใจนะแล้วก็ไปดูคลินิกจริงว่าแบบสถานที่เป็นยังไงสะอาดสะอ้านได้มาตรฐานไหมไปคุยกับคุณหมอเลยนะคะไปปรึกษาเลยค่ะเพื่อที่เราจะได้เออมีการพูดคุยแล้วก็แบบถ้าเกิดเรารู้สึกว่าสบายใจกับคุณหมอคุณหมอให้คำปรึกษาดีอย่างเงี้ยเออเราจะได้มีความมั่นใจนะคะอยากเน้นให้ทุกคนนะคะหาข้อมูลด้วยตัวเองเยอะๆนะคะอย่ารีบร้อนนะคะทุกคนเพราะว่าจะสวยทั้งทีต้องแบบว่าสวยปลอดภัยแล้วก็มั่นใจนะคะหลังจากที่ไม่ได้หาข้อมูลมาเยอะมากๆนะคะอย่างที่บอกกับทุกคนเมย์ก็เลือกทำที่ Lovely Eye and Skin Clinic นะคะเพราะว่าเมย์ชอบผลงานของที่นี่แล้วก็อีกอย่างคือน้องสาวเมย์ก็ทำที่นี่เหมือนกันแล้วเมย์ก็เห็นว่าเออแบบตาน้องก็สวยนะคะแล้วก็เขามีเคสรีวิวคือเยอะมากเวลาที่เรา search Google อะไรเงี้ยเราก็จะเจอเลยนะคะก่อนทำนะคะเมย์ก็ได้มีการปรึกษากับคุณหมอนะคะซึ่งทางเราก็ได้ request คุณหมอไปเลยว่าเออเมย์อยากได้ชั้นตาที่มันชัดๆชั้นหนาๆหน่อยนะคะแต่ว่าก็ขอให้แต่งตาแบบจัดเต็มก็ดูสวยหรือว่าหน้าสดไม่แต่งตาเลยก็ยังดูสวยนั่นเองนะคะแล้วก็คือเราด้วยความที่เราเป็น beauty blogger เนาะต้อง swatch เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็อยากแต่งตาให้มันได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสรุปแล้วเนี่ยคุณหมอก็ได้แนะนำให้ทำเป็นตาสองชั้นนะคะกับเปิดหัวตาค่ะ
หลังผ่าตัดทำตาสองชั้นแล้วก็เปิดหัวตาเสร็จนะคะ ตาของเมย์เนี่ยดูยาวขึ้นนะคะทำให้หน้าดูมีมิติมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็แววสวยเริ่มมาแล้วนะคะ หลังจากทำตาช่วงแรกๆนะคะ แนะนำให้ประคบเย็นบ่อยๆค่ะ จะช่วยให้แผลเข้าที่เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามนอนหนุนหมอนสูงนะคะ อย่านอนตะแคงในช่วงวันแรกๆค่ะ เพราะว่าจะมีผลต่อชั้นตาของเราได้นะคะ หลังจากวันที่สามนะคะ ก็ยังคงบวมแดงไม่มากนะคะ ลืมตาได้ไม่ปรือไม่ตึงนะคะ ยังไม่มีความเขียวช้ำให้เห็น แต่ว่าโดยรวมเนี่ยหน้าก็จะเหมือนคนที่แบบเออนอนเยอะมานิดนึงนะคะ หลังจากทำตาไปประมาณ สิบ วันแล้วนะคะ ทางคลินิกเนี่ยก็นัดตัดไหมนะคะ ซึ่งแผลแห้งไม่มีความช้ำให้เห็นเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ชั้นตาก็ยังคงดูลึกอยู่นะคะ ต้องรอให้หายบวมสนิทอีกไม่นานก็น่าจะเข้าที่แล้วค่ะ ที่แผลหายไวนะคะ เพราะว่าหลังทำก็จะดูแลตามคำแนะนำตามคุณหมออย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ทำให้แผลออกมาสวยไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ วันที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นวันแรกที่ได้แต่งหน้าตั้งแต่ทำตามาเลยค่ะ หลังจากไม่ได้แต่งมา สิบ วันนะคะ วันนี้เนี่ยก็เว้นตาเอาไว้นะคะ แล้วก็ยังห้ามแต่งอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรวมๆแล้วนะคะ คือแต่งหน้าได้หลังจากผ่าตัดประมาณ สิบเจ็ด วันค่ะ หลังจากผ่าตัดครบ สาม สัปดาห์นิดๆนะคะ หรือประมาณ ยี่สิบห้า วันค่ะ ผลลัพธ์หลังทำคือเมย์ปลื้มปริ่มมากนะคะ เพราะว่าได้รูปตาที่เราพอใจ ชั้นตาสวยกลมโตนะคะ ตาดูหวานขึ้น หัวตาเปิดตาดูใหญ่ขึ้นเลยนะคะ ส่วนใครที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ สามารถใส่ได้ในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็เริ่มแต่งตาเบาๆ แบบใช้เครื่องสำอางแบบไม่กันน้ำได้แล้วนะคะ
สำหรับใครนะคะที่ถามว่าทำตาสองชั้นเจ็บไหมนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าจากประสบการณ์การทำศัลยกรรม <laughs> ค่อนข้างมากมายหลากหลายนะคะ ก็บอกเลยว่าสำหรับเมย์การทำตาสองชั้นถือว่าเจ็บน้อยที่สุดแล้วนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยเขาเป็นเทคนิคการทำตาสองชั้น เฉพาะของหมอรวงข้าวนะคะ แล้วก็พร้อมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการอบรมจากคุณหมอรวงข้าวเลยนะคะ หลังจากที่ผ่าตัด หนึ่งถึงสอง วันแรกนะคะ จะรู้สึกตึงๆที่แผลจุดที่เราทำตาสองชั้นมานั่นเองนะคะ แต่ว่ารู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกเจ็บมาก แต่รู้สึกตึงซะมากกว่านะคะ แล้วก็สำหรับเมย์จะมีการบวมน้อยช้ำน้อยนะคะ เพราะว่าเขาผ่าตัดด้วย New Lovely Micro Laser นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดอาการบวมช้ำค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้แผลเนี่ยมีเลือดออกน้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งโอเคมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เมย์ทำตามาแล้ว หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ตามันก็จะเข้าที่แล้วเนาะ แล้วเราก็เริ่มชินกับหน้าของเรามากยิ่งขึ้น ได้แต่งหน้าหลากหลายลุคได้ง่ายขึ้นมากๆ จากเมื่อก่อนที่แบบเฮ้ยมันมีปัญหากับชั้นตามันเล็กมันแต่งแบบแนวนี้ไม่ได้ แต่งแล้วมันแบบดูไม่เต็มที่มันไม่สะใจอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสายฝอ สายกาว สายแบล สายไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่าแต่งได้เต็มที่สนุกมากขึ้นแล้วด้วยความที่เราเป็น beauty blogger ต้องแบบเออแต่งหน้ารีวิวเครื่องสำอางอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าทำงานเต็มที่มากขึ้นมากๆ ซึ่งเป็นอะไรที่เมย์แบบ happy มากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตาที่ทำมาคือแบบพอใจมากๆ คือสวยมากทุกคน คือจะแต่งหน้าเบา แต่งหน้านอนแบบวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบเออมันดูสวยอ่ะ สำหรับใครนะคะที่เคยขอกันเข้ามาว่าอยากให้รีวิวการทำตาสองชั้น อยากรู้ว่าทำไมมาถึงทำตา ทำที่ไหน ทำแล้วเป็นยังไง ชอบไหม เจ็บไหม อะไรยังไงนะคะ วันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้กันแบบจุกๆไปเลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะชอบกันนะคะในคลิปนี้ ส่วนใครที่สนใจอยากทำตาสองชั้นนะคะ ก็เข้าไปปรึกษาได้ที่ Lovely Eye and Skin Clinic นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งคอนแทคช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ทำตาสองชั้นนะคะ ยังมีการดูแลเกี่ยวกับความงามอื่นๆ แล้วก็การรักษาโรคตาด้วยนะคะ ลองเข้าไปสอบถามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย